เจปังเจแปน
คุยเรื่องปัง
ตำเรื่องว้าว
เล่ามุมญี่ปุ่นแบบย่อยง่าย
จนต้องร้องว่าสึกโกย
สึโก ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจปังเจแปน ช่วงเจปังนั่งเล่านะฮะ วันนี้ครับผมแอดบอลมาคนเดียวเดียวๆ เพราะว่าอยากจะเล่านะฮะ เล่าความประทับใจแล้วก็กึ่งๆรีวิวนะครับผมกับภาพยนตร์ที่ผมได้ดูไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผมน่าจะชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย พูดก็พูดฮะ ออกตัวไว้ก่อนเลยว่าผมชอบมากกว่าโดราเอมอน Stand by Me ภาคสองซะอีก ภาพยนตร์เรื่องนั้นฮะก็คือแอนิเมชันเรื่อง โจเซโตโทราโตซากานะทาจิ หรือถ้าแปลก็คือโจเซกับเสือและเหล่าปลา เรื่องนี้มันหมายความว่ายังไงชื่อเรื่องก็แปลกๆนะฮะ อธิบายก่อนก็คือชื่อเรื่องเดียวกันนี้ครับ มันเคยเป็นนิยายครับ นิยายปกติปกติเลยครับ ไม่ใช่ไลท์โนเวลด้วยเป็นนิยายที่ถูกเขียนโดยนักเขียนหญิงนะครับผมชื่อคุณทานาเบะเซโกะนะฮะ ซึ่งอาจารย์ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วฮะ ด้วยอายุ เก้าสิบ กว่าเลย นิยายเรื่องดังกล่าวฮะ วางจำหน่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก็รวมๆ เอ่อ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะฮะ เกือบ สี่สิบ ปีแล้ว มีเรื่องราวฮะที่กล่าวถึงหญิงสาวครับผม ซึ่งเป็นหญิงสาวผู้พิการทางขาครับ เธอเดินไม่ได้ซึ่งเธอมีชื่อจริงๆนะครับผมชื่อว่าคูมิโกะครับผม แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเธอจะเรียกตัวเองว่าโจเซ่หรือโจเซตลอดเวลา ซึ่งโจเซหรือโจเซเนี่ยเป็นชื่อตัวเอกของนิยายที่เธอชอบอ่าน เป็นนิยายแนวรักโรแมนติกฮะ แล้วก็เธออาศัยอยู่กับยายนะครับผมมาตั้งแต่เด็กๆเลย แน่นอนว่าการเป็นผู้พิการแบบนี้ก็มีชีวิตที่ค่อนข้างเหงานะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีเพื่อนฝูง รวมถึงไม่ได้ใช้ชีวิตในสังคมปกติด้วยแต่แล้วเรื่องราวก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอเกิดขึ้นมาครับ เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งฮะ ชื่อว่าซูเนโอะนะครับผม ไม่ใช่ซูเนโอะในโดราเอมอนนะ ซูเนโอะคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยครับ แล้วก็แน่นอนนักศึกษามหาลัยเนี่ยก็อยากจะมีอนาคตที่ยาวไกล เขาก็ต้องหางาน เอ่อ พาร์ทไทม์ที่ต้องหาเงินเพื่อมาเลี้ยงดูตัวเองด้วย แล้วก็บังเอิญที่ว่าวันหนึ่งฮะ ซูเนโอะเดินทางกลับบ้านแล้วก็ได้พบโจเซหรือคูมิโกะเนี่ยฮะที่ประสบอุบัติเหตุรถวีลแชร์ไหลมาตามทางเดินฮะแล้วเขาก็ได้ช่วยเธอไว้ ในการพบกันครั้งนั้นเนี่ยซูเนโอะได้คุยกับคุณยายของคูมิโกะแล้วก็พบว่าเออเขาสามารถรับงานดูแลคูมิโกะได้นะ ดังนั้นครับชีวิตพาร์ทไทม์ที่เรียกว่าได้เงินดีทีเดียวของซูเนโอะเนี่ยก็ได้เริ่มขึ้น ทีนี้ครับผมการที่ซูเนโอะนะครับผมตัวพระเอกของเราเนี่ยได้มาดูแล โจเซเนี่ย แม้ว่าแรกๆฮะการดูแลคนพิการซึ่งเป็นหญิงสาววัยไล่เลี่ยเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ สนุกสนานหรือโรแมนติกอะไรนักมีความขัดแย้งเรื่อยมานะฮะแต่ว่าการอยู่ด้วยกันของทั้งสองเนี่ยมันมีจุดที่เชื่อมโยงกันอยู่ฮะ ในแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยได้นำเสนอว่าซูเนโอะเองฮะก็มี ความใฝ่ฝันนะฮะที่จะเป็นนักชีววิทยาทางทะเลนะครับผมแล้วก็รวมถึงอยากไปเรียนต่อต่างประเทศด้วย ในขณะที่โจเซหรือโจเซ่เนี่ยฮะ เธอก็มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปนะฮะเธออยากวาดรูป วาดถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวของตัวเองจินตนาการอันสวยงามของโลกใต้ท้องทะเล ออกมาผ่านบนผลงานศิลปะของเธอ แต่แน่นอนครับว่าการเป็นผู้พิการแบบนี้เนี่ยอะไรๆมันไม่ได้สมหวังอย่างแน่นอน แล้วก็โจเซกับยายนะฮะจะใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ไปได้อีกยาวนานแค่ไหน เรื่องราวของโจเซโตโทราโตซากานะทาจิ ก็ดำเนินไปในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ผมจะไม่สปอยอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า ในฉบับแอนิเมชันตัวนี้นะฮะมีเรื่องราวที่ต่างจากต้นฉบับนิยายแล้วก็ต่างจากตัวฉบับภาพยนตร์คนแสดงที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสาม อย่างมาก คือโชคดีครับที่ผมได้ดูภาพยนตร์ตัวปี สองพันสาม เนี่ยก่อนไปดูแอนิเมชันเรื่องนี้มาพอดี เพราะว่าผมก็เออกลัวว่าไปดูแล้วเอ้ย มันเคยมีต้นฉบับมาก่อนก็ดูไว้ก่อนว่าเออเนื้อหามันเป็นยังไงซึ่งไอ้ภาพยนตร์ปี สองพันสาม ครับมันเป็นอะไรที่โอ้โห อึนมากคือมันจบเป็นเป็นฉากจบที่มันไม่ได้ happy end สักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็โอ้ทำใจไว้ระดับหนึ่งเลยว่าแอนิเมชันมามันจะอึนขนาดนั้นไหม ก็ปรากฏว่าฉบับแอนิเมชันนี้นะฮะก็มีการตีความใหม่นะฮะนำเสนอเรื่องราวในทิศทางใหม่ ที่แตกต่างจากต้นฉบับเยอะเหมือนกัน แต่ทีนี้มาพูดถึงตัวแอนิเมชันกันอีกสักหน่อยหนึ่งก็คือผลงานแอนิเมชันตัวนี้ฮะคุณภาพของงานสร้างเนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดเลยสร้างโดย Studio Bones นะฮะ Studio Bones เนี่ยมีผลงานอะไรมาก่อนหน้านี้คือเป็นสตูดิโอดังนะที่สร้างแอนิเมชันมาโอ้โหเยอะมากๆหลายต่อหลายเรื่อง ผมเชื่อว่าเรื่องที่ทุกคนจะรู้จักมากที่สุดนะฮะก็คือแขนกลคนแปรธาตุ Brotherhood นะฮะหรือก็ Full Metal Alchemist เนี่ยแหละที่หลายคนเรียกกันนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็น Show by Rock นะฮะ Mob Psycho หนึ่งร้อย แล้วก็มีโนรากามิด้วยผู้กำกับของแอนิเมชันโนรากามินะฮะคุณทามุระโคทาโร่เนี่ยก็เป็นผู้กำกับของฉบับแอนิเมชันโจเซโตโทราโตซาคานะทาจิด้วย และทีนี้นะฮะเมื่อคุณภาพแอนิเมชันถือว่าสอบผ่านแล้ว การเล่าเรื่องต่างๆเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อย่างนี้เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นเทปเลยว่าเป็นแอนิเมชันที่ผมประทับใจมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ เลย ก็คือเรื่องราวต่างๆที่ผมได้ดูมาเนี่ย ผมขอเปรียบเทียบคร่าวๆเลยแล้วกันว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่อง โนดาเมะวุ่นรักนักดนตรี ผสมกับ บันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร ในแบบ อ่อนๆเบาๆฮะ ฟังขนาดนี้ฮะท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหหนังมันต้องดราม่าปวดตับน้ำตาทะลักขนาดนั้นแน่เลย เออถ้าเทียบอย่างนี้ดีกว่า คุณไปร้านแกงกะหรี่แบรนด์ดังร้านหนึ่งที่เขาเลือกระดับความเผ็ดได้ สมมุติว่าไอโนดาเมะเนี่ยมันเป็นการ์ตูนแนว โรแมนติกคอมเมดี้ระดับประมาณแบบความเผ็ดระดับห้า บันทึกน้ำตาหนึ่งลิตรก็เป็นแกงกะหรี่ความเผ็ดระดับห้าเหมือนกัน แต่เรื่องนี้นะฮะมันก็คือแกงกะหรี่เหมือนกันแต่ความเผ็ดระดับหนึ่ง อืม พูดก็พูดฮะมันก็คือมีกลิ่นอายที่ชวนให้นึกถึงสองเรื่องนั้นอยู่บ้าง แต่ว่ามันไม่ได้โหดร้ายต่อจิตใจถึงขนาดที่แบบว่าโอ้น้ำตาต้องท่วมกันท่วมโรงอะไรกันขนาดนั้น แต่ก็เอ่อแอดมินเองก็มีจุดน้ำตาตกอยู่บ้างหน่อยๆนะฮะแต่ก็ไม่ขนาดน้ำตาหนึ่งลิตรอยู่ดีฮะแน่นอนมันไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้น ก็คือเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไว้ว่าคุมิโกะหรือโจเซเนี่ยเขาเป็นผู้พิการถูกไหมฮะภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะเป็นผลงานที่เปรียบเสมือนซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ ในการมอบตัวตนที่เข้มแข็งให้กับบุคคลที่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือผู้พิการเนี่ย ให้อยู่ในสังคมได้อย่าง ไม่อายใครได้ระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน นะฮะ และเรื่องนี้ครับมัน based on reality ก็คืออิงจากสถานที่จริงทุกอย่างเลย และมันมีฉากหลังคือเมืองโอซาก้านะครับที่ที่แอดบอลอยู่พอดีเลยด้วย ดังนั้นถ้าตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีความเป็นแฟนตาซีเพ้อเพ้อกาวๆหน่อยเพราะ trailer เองมันก็มี dream scene หรือซีนในความฝันเนี่ยผสมมาเยอะ แต่ข้อจริงๆฮะเรื่องนี้เนี่ยมันมีความ real หรือแบบสมจริงสมจังกว่าที่คิดเยอะเลย อ่ะว่าด้วยเรื่องของฉากเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้าง เอฟ ไฟว์ นะครับผมสถานีหลักของเมืองโอซาก้าสถานีอุเมดะนะครับแล้วก็ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไคยูคังสวนสัตว์เทนโนจิหอคอยซือเทนคาคุนะฮะแล้วก็โอไปอีกหลายที่ แม้แต่ไปถึงชายหาดก็ยังไปมาแล้วนะฮะเราจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ครับ แม้แต่เมืองโอซาก้าเองเนี่ยระบบคมนาคมเขาเอื้อเฟื้อต่อผู้พิการได้อย่างครบวงจรมากๆโจเซนั่งรถเข็นนั่งรถวีลแชร์ตลอดเวลาเนี่ยเธอก็สามารถไปได้ทุกที่ ก็หวังว่านะครับประเทศสารขันเราเองก็จะมีระบบคมนาคมที่เอื้อเฟื้อต่อผู้พิการให้ไปได้ทั่วเมืองได้สะดวกสะดวกแบบนี้บ้างสักวันเหมือนกันฮะ และด้วยความที่ มันจำลองสถานที่จริงมาเนี่ยแทบจะเป๊ะๆเลย ผมก็เลยนึกไปถึง ภาพยนตร์เรื่อง Weathering with You ฤดูฝันฉันมีเธอที่เรื่องนั้นเนี่ยนำเสนอฉากหลังในโตเกียวได้แบบสมจริงสมจังแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มเข้าไปสไตล์ชินไคนะฮะเรื่องนี้เองเนี่ยก็นำเสนอฉากหลังเป็นเมืองโอซาก้าได้อย่างสมจริงสมจัง นะแล้วก็มีความสวยงามเพิ่มขึ้นด้วยเสน่ห์ของแอนิเมชันเข้าไปอีก และอีกจุดหนึ่งครับผมที่แอดมินเอ่อแอดบอลเนี่ยชอบเป็นพิเศษก็คือตัวนางเอกฮะโจเซเนี่ยคือไม่ใช่ว่าน้องจะเป็นโลลิหน้าผากกว้างอะไรต้องบอกใบ้ไว้ก่อนว่าน้องเป็นโลลิปลอมนะฮะน้องไม่ได้อายุน้อยขนาดนั้นนะฮะ เอ่อ แต่จุดเด่นของนางฮะนางพูดสำเนียงคันไซครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยอยู่กับคุณยายฮะที่ดูแลอย่างไข่ในหินเลยคุณยายนี่จะไม่ชอบให้น้องออกไปเผชิญหน้าโลกภายนอกด้วยตัวเอง ได้นะฮะดังนั้นน้องต้องอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่เด็กคุณยายเองก็พูดสำเนียงคันไซแบบแก่ๆเก่าๆฮะ น้องคุมิโกะเองเนี่ยก็ติดสำเนียงคันไซของคุณยายมาเหมือนกันดังนั้นฮะใครที่ดูเรื่องนี้แล้วฟังสำเนียงคันไซไม่ออกเนี่ยน่าจะมึนหนักแน่ๆเพราะว่าตัวนางเอกฮะจะพูดด้วยสำเนียงคันไซทั้งเรื่องเลยแต่ว่าผมชอบมากมันสำเนียงนี้มันน่ารักสุดๆอ่ะคือแอดบอลก็อยู่มาเกือบสี่ปีแล้วนะมันก็ชินกับสำเนียงนี้ไปแล้วนะฮะ ก็หวังว่านะฮะถ้าหากว่าเรื่องนี้เนี่ยมีโอกาสที่เข้าฉายในไทยแล้วมีซับไตเติลเนี่ยท่านที่ฟังเสียงญี่ปุ่นฮะลองฟังเสียงของตัวเอกไม่ว่าจะเป็นฝั่งซึเนโอะที่พูดสำเนียงกลางแล้วก็ตัวคุมิโกะหรือโจเซที่พูดด้วยสำเนียงคันไซเนี่ยมันมีเสน่ห์สุดๆเลยนะฮะ อ่ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโหเรียวจนจุกอกบ้าง อ่ะ พอพูดถึงแค่ว่าพระเอก นะฮะรับงานพาร์ทไทม์ดูแลผู้พิการแต่นี่ก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักชีววิทยาทางทะเล มีชมรมเอ่อดำน้ำที่ตัวเองทำงานพิเศษอยู่นะฮะ มีเพื่อนทั้งเพื่อนชายและเพื่อนหญิง มีชีวิตส่วนตัวที่มีอนาคตที่อาจจะไปได้ก้าวไกลอีกมาก แต่เขาก็ต้องแบ่งชีวิตส่วนหนึ่งของเขามาเพื่อดูแล หญิงสาวผู้มีความพิการลักษณะอย่างนี้ เรื่องราวมันแน่นอนครับมันไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คุมิโกะครับอยู่กับคุณยายอายุแปดสิบปีแล้ว ชีวิตของเธอจะดำเนินไปลักษณะอย่างไรบอกเลยครับว่าครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยมันมี pacing หรือจังหวะการดำเนินเรื่องเนี่ย คล้ายๆกับ Your Name คือตอนต้นนะฮะคุณจะรู้สึกว่าคึกคักเฮฮานะจะมีพ่อแง่แม่งอนหน่อยว่าโจเซเนี่ยจะก้าวร้าวเกรี้ยวกราดมากแต่พอครึ่งหลังฮะ ครึ่งหลังเนี่ย เราจะได้เห็นว่าโยเนมมันต่อยเราหนักมากมันหักมุมอะไรเราหนักมากเรื่องนี้ครับไม่ได้หักมุมอะไรขนาดนั้นฮะหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเข้าใจได้ แต่เพราะความเรียลของมันความสมจริงของมันคือชีวิตจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนมีโอกาสได้เจอประสบพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ผมเชื่อว่าผู้คนที่ใช้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีฮะ ต้องมีประสบการณ์ร่วมอะไรบางอย่างตรงกับพระเอกหรือนางเอกเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย คุณดูแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหถ้า ถ้าชีวิตเราได้เจอกับสถานการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เราจะผ่านมันไปได้ไหมเราจะรับกับสิ่งความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอย่างกระทันหันเนี่ยได้แค่ไหน มันเป็นอะไรที่สะเทือนใจแอดบอลมากเหมือนกันนะครับ และถามว่าชมมาขนาดนี้เนี่ยเรื่องนี้มีอะไรที่ไม่ดีบ้าง ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือด้วยความที่มันเป็นนิยายที่เขียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสี่แล้วเนาะ story ของตัวเอกที่คนนึงเป็นผู้พิการอีกคนนึงมีชีวิตที่ก้าวไกลสดใสเนี่ยมันไม่ใช่ story ที่วางพล็อตได้แปลกใหม่อะไรขนาดนั้นนะฮะผมเชื่อว่าให้คุณเดาเรื่องสักแบบสัก สามสี่ แนวทางว่าเรื่องมันจะดำเนินไปแบบไหนจบแบบไหนเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนเดาถูกนะฮะ แล้วก็แอดบอลเองเนี่ยพอมานั่งนึกดูจริงๆก็มันเป็นหนึ่งในเส้นทางการจบเนื้อเรื่องที่ แอดบอลก็เดาได้เหมือนกันอืมแต่ว่าอย่างที่เล่ามาตลอดฮะมันสามารถดำเนินเรื่องให้เรารู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก เราทุกคนมีโอกาสเจอเรื่องแบบนี้ได้เสมอซึ่งเรื่องนี้ฮะมันก็นำเสนอได้ค่อนข้างดีนะฮะดูแล้วรู้สึกสะท้อนใจกับชีวิตของเราแล้วก็ทำให้เราได้เอามาขบคิดนะฮะนอกจากหาคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ต้องมีคุณค่าต่อคนอื่นด้วยอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแถมท้ายนิดนึง ผลงานเพลงประกอบนะของวง Eve นะฮะดีมาก มีสองเพลงนะครับเป็นเพลง insert ช่วงกลางเรื่องแล้วก็เพลงจบ ส่งเสริมอารมณ์ได้ดีมาก และแถมท้ายสุดๆฮะ ยูคิจิครับไอ้แมวตัวสีดำอ้วนเนี่ยแม่งโคตรน่ารัก และส่งท้ายครับผมกับการให้คะแนน เออผมก็ไม่อยากให้คะแนนซ้ำกับตอนกับเกณฑ์ให้คะแนนแบบตอนโดราเอมอนอะไรเงี้ยนะผมแบ่งเลเวลแบบนี้ดีกว่า เนื้อเรื่อง ผมให้ สามดาวครึ่งอืม กำลังดีแต่ว่าก็ไม่หวือหวามากเท่าไหร่ งานภาพผมให้ห้าดาว สุดยอดมากนะครับผมแล้วก็ เอ่อความปวดตับปวดไตฮะ เมื่อกี้ผมจั่วไว้แล้วว่ามันเป็นเหมือนโนดาเมะผสมกับ เอ่อบันทึกน้ำตาหนึ่งลิตรแต่มันซอฟต์กว่ามาก สองดาวครึ่งครับผมผมบอกเลยว่าดูเรื่องนี้คุณไม่ถึงกับปวดตับแต่ ก็มีเสียดท้องหน่อยๆอ่า และสุดท้ายครับผมดูจบแล้วมีกำลังใจในชีวิตขนาดไหนผมให้สี่ดาวครับ สรุปคะแนนนะฮะเรื่องนี้ถ้าเป็นเต็มสิบผมจะเท่าไหร่ผมให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของโจเซโตโทระโตซากานะทาจิครับผม ผลงานแอนิเมชันน้ำดีเรื่องนี้ครับไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ฉายในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะซึ่งถ้ามีโอกาสนะครับผมต้องขอแนะนำว่าคุณต้องไปดูฝากไว้ณตรงนี้แค่นี้นะครับผมติดตามกันได้ใหม่ครับผมกับเจปังเจแปนโอกาสหน้าจะหยิบเรื่องอะไรมาคุยกันนั้นรับชมกันดูให้ดีทั้งทาง YouTube Facebook Podbean Spotify ครับวันนี้แอดบอลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ